สำหรับเรื่องของปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั้นอย่างที่เรียนว่าเป็นปัญหาที่รัฐบาลก็ได้มีการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง และเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่ในนโยบายข้อที่ 8 นะคะถ้าท่านคงทราบ แล้วก็ในส่วนของการ แก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั้น ก็มีในหลายขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่เรื่องแรกในส่วนของภาครัฐนั้น เราก็ได้มีการรณรงค์นะคะในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกในต่างๆ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีการเปิดตัวศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตประจำกระทรวงนะคะ ซึ่งในช่วงนั้นท่านรองนายก นิวัฒน์ธำรงนะคะ ก็ได้ดูแลแล้วล่าสุดก็ได้มีการ ตั้งหัวหน้าศูนย์นะคะ มีการที่จะให้หน่วยราชการทุกหน่วยตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเพื่อที่จะมีหน่วยงานนั้นในการตรวจสอบขั้นตอนการทำงานของราชการท่านรองนายกพงเทพก็ได้เป็นประธานในการดำเนินการนี้นะคะ แล้วก็เรายังมีเปิดโอกาสให้กับภาคเอกชน ซึ่งขณะนี้ก็จะได้ให้ทางกิจการนั้น ได้หาวิธีการแนวทางที่จะให้เครือข่ายภาคเอกชนนั้นเข้ามาร่วมตรวจสอบและทำงานกับรัฐบาลค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จากดัชนี ภาพลักษณ์คอร์รัปชันของประเทศไทยนะคะ ในปี 2554 นั้นเราอยู่ที่ 3.4 แต่ในปี 2555 วันนี้อยู่ที่ 3.7 ค่ะนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะ ก็ต้องเรียนว่า อย่างในเรื่องกรณีที่ได้ถูกกล่าวดาวในเรื่องของกรณียึดทรัพย์ที่ถูกกล่าวหานั้นนะคะ นั้นก็เรียนว่า วันนี้คำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะคะ และโดยที่คำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญานะคะของผู้ดำรงตำแหน่งนักการเมืองนั้นมีผลบังคับ